Daodexinxi ใจถามเต้าตอบ บทที่ห้าสิบ วิธีบำรุงเลี้ยงชีวิต ตั้งแต่เกิดจนตาย สามในสิบอายุยืน สามในสิบอายุสั้น สามในสิบเดิมทีอายุยืนแต่กลับอายุสั้น เพราะเหตุใด เพราะบำรุงเลี้ยงชีวิตจนเกินสมบูรณ์ มีการเล่าขานกันว่า ผู้รู้จักบำรุงเลี้ยงชีวิต เมื่อเดินทางจะไม่พบแรดเสือ เมื่ออยู่ในสมรภูมิจะไม่ถูกอาวุธทำร้าย แรดมิต้องใช้นอของมันมาขวิดชน เสือสิงห์มิต้องใช้เขี้ยวเล็บมาตะปบ อาวุธไม่อาจฟันแทง เพราะเหตุใดเล่า เพราะเขามิได้กล้ำกลายเข้าแดนมรณะ ใจถามเต้าตอบ หนึ่ง หากอยากมีอายุยั่งยืน จะต้องใช้ชีวิตสอดคล้องเต้า ถ้าบำรุงเลี้ยงชีวิตจนเกินสมบูรณ์ ที่กลับตาลปัตรกับทางเต้า มิเพียงไม่สามารถหล่อเลี้ยงชีวิต แต่ยังเร่งนำชีวิตสู่ความตาย สอง ท่านเหล่าจืออธิบายคำว่า อายุยืน หมายถึงใช้ความอ่อนโยนพิชิตความแข็งแกร่ง คำว่าแข็งแกร่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเก่งกาจแข็งแรง แต่เป็นภายนอกดูองอาจผ่าเผย ภายในกลวง อ่อนโยน หมายถึงความมีชีวิตชีวา และเจริญเติบโตก้าวหน้า กฎเกณฑ์ของอายุยั่งยืนที่ท่านเหล่าจือได้แสดงให้เห็นนั้น โดยแก่นแท้คือความคิดอูเหวยย่อมพิชิตการกระทำที่ทะเยอทะยาน สาม ทุกคำพูดและทุกเรื่องราว ล้วนมารังสรรค์ชีวิต ชะตาคือขอบเขตที่ถูกจำกัด และชีวิตคือโอกาสในการสร้างสรรค์ ให้ความสำคัญกับชะตาจึงได้ชีวิตมา ผู้สามารถเสียสละตนด้วยความกระตือรือร้น คือผู้มีวาสนาที่สุด ผู้สามารถรับใช้ผู้อื่น จะมีวาสนามากกว่าผู้ถูกผู้อื่นรับใช้เสียอีก สี่ ผู้รู้จักบำรุงเลี้ยงชีวิต คือผู้มีวิสัยทัศน์อันกว้างไกล มีความกระตือรือร้น และมีร่องความคิดที่เชื่อมโยงจิตภายในเสมอ โครงสร้างชีวิตทั้งหมดล้วนรังสรรค์มาจากความรักอันยิ่งใหญ่ในตนที่ผลักดันให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างถูกทิศทาง ห้า ชั่วชีวิตนี้ หากเราทำคุณงามความดีให้ฟ้าดิน ฟ้าดินก็จะตอบแทนเราด้วยคุณงามความดี หากเราสร้างความดีงามให้สรรพสิ่ง สรรพสิ่งจะหวนกลับมาสร้างความดีงามแก่เรา หากเราทำคุณงามความดีให้แก่สัตว์ทั้งหลาย สัตว์เหล่านี้ก็จะตอบแทนคุณงามความดีนี้กับเราเช่นกัน ดังนั้น คุณงามความดีช่วยให้เรามิได้กล้ำกลายเข้าแดนมรณะ หก ทัศนคติของความเป็นและความตาย คือการรักชีวิตและให้ความสำคัญกับความตาย บางคนยึดติดกับการมีอายุที่ยั่งยืน ท้ายสุดต้องตายก่อนกำหนดเพราะความหวาดกลัว ใช้เต้าคุณธรรมมาปกปักรักษาชีวิตของตน ให้เราเป็นผู้รู้จักบำรุงเลี้ยงชีวิตที่มิได้กล้ำกลายเข้าแดนมรณะ คำว่าแดนมรณะหมายถึง เจ็ดอารมณ์ หกทยานอยาก นั่นคือกิเลสไม่รู้จักพอ เย็นชา โง่งม และเย่อหยิ่ง เป็นต้น เจ็ด ความสั้นยาวของอายุไข บางครั้งมิอาจใช้กำลังไปควบคุมได้ มีการกระทำหลายอย่างที่ไปลดทอนชีวิตให้สั้นลง ตัวอย่างเช่น ชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยอารมณ์ทางลบ การสูบบุหรี่ ดื่มเหล้า นอนไม่พอ เป็นต้น นอกจากนั้นยังมีพฤติกรรมชั่วร้ายที่ไม่เคารพต่อกฎเกณฑ์ธรรมชาติ และต่อขื่อแปของบ้านเมืองอีกด้วย คนเราล้วนสามารถควบคุมและหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้ แปด ยิ้มแย้มทำให้เราสง่างามยิ่งขึ้น ให้อภัยทำให้ชีวิตสวยงามยิ่งขึ้น จิตใจที่งดงามทำให้ภายในบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น อ่อนน้อมถ่อมตนทำให้สถานการณ์ราบรื่นยิ่งขึ้น สำนึกบุญคุณทำให้ชีวิตโชคดียิ่งขึ้น สภาวะจิตที่กระตือรือร้นและมีชีวิตชีวาทำให้เรามีคลื่นสั่นสะเทือนร่วมกับคนดีๆ และสิ่งดีๆยิ่งขึ้น ความคิดที่มองโลกในแง่ร้ายและพร่ำบ่นมักดึงดูดความโชคร้ายเข้ามาในชีวิตยิ่งขึ้น เก้า เมื่อประสบปัญหาเราจะต้องรู้จักผ่าตัดตนเอง ตัดขาดความเย่อหยิ่ง และความแค้นเคือง ความเศร้าโศก หวาดกลัว และกิเลสตัณหาเดิมๆ ด้วยตนเอง เหมือนสรรพสิ่งในจักรวาลย่อมดับสูญและเกิดใหม่อยู่เรื่อยไป ทำลายล้างสิ่งเดิมๆ ชีวิตจึงถูกสร้างขึ้นใหม่ การบริหารจัดการร่างกายก็เหมือนกับการปกครองประเทศ อย่ารอให้เกิดความวุ่นวายค่อยไปจัดการ อย่ารอให้เกิดปัญหาแล้วค่อยไปสนใจ และวางกลยุทธ์แก้ไข อย่ารอให้กระหายน้ำค่อยขุดบ่อรอน้ำ ทำไมบางคนสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้ปลอดภัยได้ ผู้มิได้กล้ำกลายเข้าแดนมรณะ หมายถึงเขาได้รับความช่วยเหลือจากเต้า แสดงว่าชีวิตเขามีทางออกอยู่เสมอ สิบ เมื่อมนุษย์ประสบอุปสรรค แต่สภาวะจิตยังคงสว่างไสว มีความรุดหน้า การมีสภาวะจิตแห่งความปรองดองสมานฉันท์แบบนี้ ส่งผลประโยชน์ต่อร่างกาย ถ้ารู้สึกว่าโชคของตนยิ่งมายิ่งแย่ เหนื่อยล้าจนใจจะขาด การงานไม่ราบรื่น แม้แต่สุขภาพก็ยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆ ท่านอาจจะต้องมองเข้าไปในจิต ตรวจตราอุปนิสัยแย่ๆของตน ก้าวข้ามปมปัญหาภายใน หากสามารถสลายสิ่งอุดตันที่ภายในได้ ทัศนคติด้านการศึกษา ครอบครัว และธุรกิจจะเปลี่ยนไป ปัญหาชีวิตจะถูกแก้ไขอย่างถอนรากถอนโคน รวมถึงสุขภาพและโชคชะตาอีกด้วย ประเด็นสำคัญของการฝึกจิตอยู่ที่การควบคุมตนเอง ต้องมีจิตวิญญาณแห่งการควบคุมวินัยในตน